สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอดุล เจ โอ วัน Official พี่น้องครับ คลิปนี้มานั่งอยู่บรรยากาศโรงแรมอยู่แถวหนองคายครับพี่น้องมาทำภารกิจครับ ขึ้นทักทายพี่ทักทายน้องในเช้านี้ครับอยู่ดีไม่แห้งสู้ปูสู้คน เจ โอ วัน Official ครับก็เป็นอีกช่อง ตระกูลหนึ่งครับในช่องของลำเพลิน Official เกิดจาก พ่อโจยมนินครับเพิ่นได้อบรมเนาะ ทีมงาน เจ โอ วัน ครับเพิ่นว่าทุกอย่างรอบข้าง มีคุณค่าเบิดว่าซั่นก็ขึ้นไทยให้พี่น้องเบิ่งเท่านั้นแหละครับเห็นบรรยากาศงามๆตรงนี้ครับโรงแรม บ่ได้ค่ารีวิวเด้อพี่น้องเออโรงแรม เอมันตาบ่ครับหนองคายพี่น้องผู้ใดได้แวะเวียนมาหนองคายเนาะ บรรยากาศดีครับพี่น้องครับสวยงามตอนเช้าๆอากาศดี ตอนนี้แดดก็ออกนะครับแต่ว่ามุมที่เบาดุนนางนี่เป็นมุมที่ สวยครับนี่ทางหลังเห็นบ่ครับ ผู้ใดมาเมืองหนองคายก็แวะมาได้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเช้านี้มาคุยกันเรื่องอีหยังครับพี่น้องบรรยากาศแบบนี้ก็เว้าเรื่องสาวน้อยคือเก่านั่นแหละครับ เมื่อคืนนี้เห็นบอสโจเพิ่น อวยพรวันเกิดนะครับอีพ่อฮักเพิ่นก็คือพ่อแหลมครับ เจ็ดสิบห้าปีของพ่อแหลมครับกับการเดินทางบน สายสายหมอลำเนาะพี่น้องเนาะเราก็สิติดตามพ่อแหลมตั้งแต่เสียงอีสานนะครับ เออแล้วก็มา หายไปพักหนึ่งจนเห็นอยู่ในคลิปของช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง YouTube พี่น้องหลังจากนั้นบ่าวดุลก็ติดตามมาตลอดครับ เรียกได้ว่าบอสโจสิบอกอยู่เสมอว่าพ่อแหลมเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้ มีชื่อเสียงขึ้นมาในปัจจุบันนี้ครับเมื่อคืนนี้เป็นวันเกิดของพ่อแหลมครับบอสโจเพิ่นก็ได้เซอร์ไพรส์เค้กนะครับเค้กพ่อแหลม กะ อวยพรวันเกิดนะครับขอให้พ่อแหลมมีความสุขเนาะนะครับ เมื่อคืนนี้ก็เห็นบรรยากาศ ความสุขของพ่อแหลมนะครับมีรอยยิ้มนะครับกับการอวยพรวันเกิดก็มีหลายๆคนครับ ได้ไปอวยพรวันเกิดร่วมเนี่ยมีพ่อนนท์ปาอำนาจนะครับลูกทีมหลังบ้านแอดมินนะครับ ได้ไปอวยพรวันเกิดนะครับผู้ใดเห็นคลิปผู้ใดได้เบิ่งคลิปนะครับพี่น้องโอ้ดีใจนำเพิ่นสร้างรอยยิ้มถือว่าเป็น พ่อลูกคู่บุญนะครับพ่อแหลมกับบอสโจก็เป็นพ่อลูกคู่บุญอีกคู่นึงนะครับก่อนที่จะมาเป็นอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งกับบอสโจนะครับก็ถือว่าเป็น generation ต่อมาครับพี่น้องเอาในฐานะ เอฟ ซี แฟนคลับก็ดีใจนำเนาะนะครับดีใจนำกับความสุขของอีพอครับบอสโจเพิ่นก็เซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดแล้วก็ มีเซอร์ไพรส์ของขวัญวันเกิดให้กับพ่อแหลมเสี่ยนนท์ก็มีนะครับพี่น้องผู้ใดว่าได้ไปเบิ่งก็ไปติดตามในช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงในพี่น้องเด้อเอา นะครับในช่วงท้ายนี้ก็ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศนะครับของสถานที่นะครับที่พักที่เบาดุนมานั่งพักนั่งเบาอยู่หมู่นี้ นี่สวยงามครับ ข้างหน้าบนเป็นสระว่ายน้ำแล้วพี่น้องบ่อปลาครับนี่เป็นห้องพักสองฝั่งครับเทิงๆนะครับสันเทิงสิมี เอ่อ ร้านอาหารครับพี่น้องอยู่ชั้นห้าชั้นนี้ครับ มองเห็น สามร้อย หกสิบ องศา รอบเมืองหนองคายพี่น้องครับเอามาฝากช่วงท้ายคลิปนี้ครับผู้ใด มาเมืองหนองคายก็แวะมาพักไปด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ไว้สนี้ครับคลิปหน้ามาพอกันใหม่เนาะ นะครับบ่าวอดุลย์คนอุดรลาไปก่อนสวัสดีครับ